สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ แปด นะคะ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ได้มาจัดส่งลูกค้านะคะ จังหวัดสุโขทัยนะคะ ลูกค้านะคะสั่งจองนะคะ ได้ประมาณอ่า อาทิตย์นึงแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาจัดส่งลูกค้านะคะ ลูกค้านะคะ สั่งจองเฉพาะโครงนะคะ เป็นโครงโครงเปล่าอีแตนนะคะ เป็นระบบเบรกสองล้อหลังนะ ก็ได้มาใส่เครื่องให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าซื้อเครื่องมารอแล้วนะคะ ลูกค้านะคะซื้อเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะคะ มาทดลองระบบนะคะ ทางเราก็ได้ใส่เครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เทสทดลองระบบนะคะ ให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะคะมีระบบไฟนะคะ มีไดสตาร์ทกุญแจ ลูกค้าก็ให้เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ทางเราก็ได้ใส่แถมชุดไฟนะคะ กระจกหน้ากระจกหลังนะคะ ทุกคันนะคะ เราจะแถมให้นะคะ แต่เรื่องเดินระบบไฟต้องมาคุยอีกทีนะคะว่าลูกค้าต้องการแบบไหน สเปคแต่ละตัวนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ราคาแต่ละโครงจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็ได้มาทดลองระบบให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พรมน้ำมนต์มาให้ลูกค้าเลยนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันที่แปดเดือนแปดนะคะ ก็ลูกค้าก็ถูกใจนะคะ สอนลูกค้านะคะ ขับด้วยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้ คุ้นชินนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดซื้อไปนะคะ ขับแรกๆก็อาจจะยังไม่คุ้นชินนะคะ วันนี้เราก็ต้องจับมือใส่กันเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ใส่เกียร์ได้นะคะ มีเพราะว่าเกียร์แต่ละรุ่นมันไม่จะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะส่งเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ยกวาล์วเหยียบคันเร่งนิดนึงเหยียบคันเร่งนิดนึงนะ บิดเลยบิด บิด ปล่อยเลย ได้ได้ ตาเก้าสิบสองแก่กว่าพ่อหน่อย เก้าสิบสองแล้วนะตา